นี่จ้ะ สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะพามาดูนะ เพื่อนๆอาจจะ ว่ายายพินคลิปมันห่างๆไปเนาะช่วงนี้ยายพินไม่ค่อยได้ไปไหนจ้ะ ก็รู้อยู่เนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะ อันนี้เลยยายพินพามาดูในบ้านยายพินจ้ะถึงไม่ออกข้างนอกยายพินก็มีงานทำทุกวันนะ อันนี้คือลูกไม้จ้ะสวยไหม นี่ยายพินอยากได้ดอกเขาจ้ะอยากจะให้เขาออกดอกก็เลยเอาออกจากตู้มาไว้ข้างนอกนะ ความจริงใบเขาใหญ่มากเลยจ้ะ บอนนะถ้าอยู่ในตู้ใบจะใหญ่จ้ะ เห็นไหม พอออกมาอยู่ข้างนอกปุ๊บเขาก็จะแก่นนะเอาตัวนี้มาดู อันนี้เพิ่งเอาออกมาจากตู้เมื่อวานนี้จ้ะ เอาออกมาทำไมเอาออกเพื่อต้องการดอกเขาจ้ะอันนี้เขาสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะ เห็นไหมจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเขาสมบูรณ์แล้วนะนี่นะแบบเนี้ย ถือว่าสมบูรณ์ละใหญ่กันนี่ได้อีกแต่ว่าเราอยากได้ดอกอยากได้หัวเขาเนี่ยเราก็เอามาไว้ข้างนอกจ้ะ ทำมาไว้ข้างนอกเขาจะแตกดอกแตกหน่อหรือแตกหัวออกมาจ้ะ แบบหัวมันจะเพิ่มขึ้นจ้ะจากก้านที่ยุบลงเนี่ยก้านอย่างเงี้ยที่ยุบลงเขาจะไปเป็นอาหารเขาจ้ะ ก็ทำให้เขาออกไอ้นี่สวย ออกหน่อหรือออกดอกอะจ้ะ นี่ถามว่าทำไมมาคุยวันนี้เลยยายพิน จะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเราอยากได้ดอกหรืออยากได้หน่อนะเอาออกมากองข้างนอกเลยเนี่ยแบบเนี้ยน่ะ อันนี้ยายพิน เอาบอนนอกตู้มาให้ดูนะ บอนนอกตู้ดูหัวเนี่ย บอนนอกตู้ถึงเขาจะทิ้งใบอย่างนี้คือบอนที่ทิ้งใบนะเขี้ยวเขาจะเยอะเต็มอย่างนี้เลยเห็นไหมจ๊ะ แทงรอบหัวเลยใต้ดินก็ยังแทงเลยเนี่ยบอนต้นนี้คือตั้งขึ้นอย่างนี้เนี่ย อันนี้คือหน่อโดนแหวะผ่าแหว่งไปเนี่ยเห็นไหมนี่เขาแค่เขี้ยวไปขวางนึงบอนแยกหน่อออกมาเนี่ยถ้าอยู่ใต้ดินเนี่ยหัวเขาจะดีอย่างเงี้ยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ แล้วอีนี้ หัวพวกนี้หัวแน่นๆยายพินจะไปฝังดินไว้มั่งเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยแช่น้ำยาเร่งรากหนึ่งคืนจ้ะแล้วไปฝังดินเขาก็จะออกดอกเลยจ้ะอย่างเงี้ย ถ้าเรารออย่างเงี้ยเขาจะออกช้ามากแต่ถ้าเกิดเราไปแช่น้ำยาเร่งรากหนึ่งคืนแล้วไปฝังดินฝังใบไม้กบไว้อะ ดินปลูกธรรมดานี่แหละจ้ะ เขาก็จะออกหน่อเลย แต่จะบอกว่าบอนในตู้กับนอกตู้อะงามเหมือนกันไหมเดี๋ยวยายพินจะพาไปดูบอนนอกตู้แต่เลี้ยงด้วยน้ำนะ พาไปดู นี่พ่อยายพินพาทำตู้ไม่ค่อยไหวช่วงนี้เหนื่อยจะอากาศมันร้อนจัด ใบมันจะไหม้หมดเลยยายพินต้องหาเนี่ยที่อยู่ในตู้เนี่ยต้องหาผ้ามาคลุมอย่างนี้ทั้งนั้นเลย ถ้าต้นอีตู้ไหนไม่ได้เอาผ้าคลุมนะไหม้หมดเลยนั่นน่ะ ลืมปิดไปเห็นไหมนะถ้าไม่มีผ้าปิดนะ ขนาดโดนเนี่ยแดดไม่เต็มร้อยนะแดดอยู่ใต้ต้นมะม่วงไอ้ต้นมะขามนะ ใบยังไหม้เลยจ้ะ ไปเดี๋ยวพินพาไปดูบอนที่อยู่นอกตู้แสงมันอาจจะไม่สวยเพราะว่าแดดมันแรงจ้ะตอนเนี้ย แต่เย็นเย็นตอนเย็นยายพินก็จะยุ่งเดี๋ยวเพราะตอนนี้ตอนเย็นยายพินจะไลฟ์ขายบอนจ้ะ ไลฟ์สดขายบอนขายดีไหมก็ขายพอได้จ้ะ พอค่าขนมมาแหละจ้ะ จะพาไปดูบอนในตู้ก่อนเพราะเดี๋ยวเย็นยายพินยุ่งแล้วจะไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดู ตอนนี้ยายพินก็ห่างๆทำคลิปเพราะว่าทำไปบางที มันร้อนอ่ะ ต้นไม้มันก็ไม่สวยเท่าที่ควรเนาะ ก็เกรงใจเพื่อนๆจ้ะ แต่อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าทุกคนที่เดินมาตามแนวยายพินแล้วอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะว่าทำบอนอากาศร้อนแล้วบอนจะเสียบอนจะอะไรอ่ะ ดูเนี่ยแดดแจ่มๆนะ แต่ว่ายายพินทำสแลนนะ ดูเนี่ยไม่ต้องอยู่ในตู้จ้ะมาดูหนุมานออกศึกยายพินสีเนี่ย เห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะจ๊ะเนี่ย บอนกับต้นไม้พวกนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่ขุดหลุมแล้วก็เอาน้ำเกลี่ยไว้เนี่ยน้ำประมาณเนี่ยมิดหลังมือจ้ะแล้วก็เอาเขาแช่น้ำไว้เนี่ย ไหลขาวไปดู ไหลขาวโชคเก้าชั้นเนี่ยสวยทั้งนั้นเลยโชคเก้าชั้นเป็นไม้ตัวใหม่ที่ยายพินเอามา ทดลองปลูกจ้ะทดลองผสมเกสรจ้ะ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าแต่เพื่อนๆทั่วไปเขาบอกว่าติดง่ายจ้ะ เพียงแต่ว่าเอาโชคเก้าชั้นมาไว้ด้วยกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ผสมกันถึงบอกโชคเก้าชั้นเป็นไม้ที่ผสมพันธุ์ง่ายจ้ะ ยายพินก็เลยลองนะ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านี่แหละแต่ก็ต้องทดลองดูจ้ะ ที่อยากอวดคืออวดบอนที่ว่า บางคนบอกบอนต้องเลี้ยงด้วยตู้ถ้าไม่เลี้ยงด้วยตู้แล้วจะไม่ใช้ไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆดูสีเนี่ย สีมันใส่ปุ๋ยแต่ยายพินไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะจ๊ะเรื่องจริงจ้ะ ยายพินใช้ไอ้มูลไส้เดือนใส่หน้าหลุมหน้ากระถางดินก่อนจ้ะแล้วก็ใส่ใบกะปูแล้วก็ มูลสัตว์นิดหน่อยอะจ้ะ ดูเนี่ย ยายพินอยากให้เพื่อนๆดูบางคนบอกว่าไม่มีตู้แล้วจะเลี้ยงยังไงเนี่ยไม่มีตู้ก็เลี้ยงได้ดูสีเนี่ย เดี๋ยวยกมาให้ดูนะ สีสวยจริงจ้ะ แต่ถ้าแดดแรงเกินไปทำให้สีซีดนะ ใครบอกแดดแรงแล้วสีจะแจ่มไม่จริงจ้ะ อันนี้ตอนแรกเลยอ่ะที่มีสแลนชั้นเดียวอ่ะความหนา50อ่ะใช้ไม่ได้นะจ๊ะ ตรงๆเลยความหนา50เนี่ยใช้ไม่ได้เลยสแลนกับบอนเนี่ย ความหนา50นี่ใบไหม้หมดเลยจ้ะใบกรอบแบบขอบใบไหม้อ่ะ แล้วดูพอยายพินเปลี่ยนใหม่มาเพิ่มอีกชั้นหนึ่งจะเอาสแลนเสริมอีกชั้นหนึ่งก็เท่ากับ100เลยเนาะ50กับ50ทบกันอะ ดูความสวยของสีเนี่ย อันนี้หนุมานออกศึกนะจ๊ะ สีมันก็อาจจะแสงแดดมันอาจจะย้อนแสงมั่งนะแต่ว่าขอบอกว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยจ้ะ ความสวยของสีเป็นไง อันนี้คือหนุมานออกศึกนะจ๊ะ หนุมานออกศึกหนุมานจรถนนนะแจ่มทุกต้นจ้ะ สีดำเป็นดำสีแดงเป็นแดงเลยจ้ะ แต่ถ้าแดดแรงจัดใบไหม้หมดเลยใครว่าบอกแดดแรงแล้วบอนสวยไม่จริงจ้ะ เนี่ย เห็นไหม ดูโชคเก้าชั้นเนี่ยสี อ้าวอีนี่อะไรแกเนี่ย ปลายหลอดแกมีอะไรล่ะ กระจุกกระจุย แล้วตรงไหนก็ไม่รู้เม็ดมันนะยายพินก็ป้ายส่งๆเด็ดๆป้ายสะเบ้อสะบะไปนั่นแหละ เผื่อว่าจะติดสักกวักสองกวักจ้ะ เอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆ เห็นไหม แล้วเลี้ยงแบบนี้หัวดีจังเลยที่ยายพินขุดไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือบอนที่ยายพินเลี้ยงไว้ในป่าอย่างเงี้ยนะ เห็นไหม เลี้ยงไว้ในป่าแล้วถึงเวลาก็ขุดหัวไปนั่นขายผ่าขายจ้ะ ผ่าขายผ่ารอดมาขายได้ชิ้นละ100ก็ถือว่าบุญรักษาแล้วจ้ะดีกว่าไปทำอย่างอื่นจ้ะ อากาศมันร้อนร้อนจนน่าสงสารต้นไม้อะจ้ะ ฝ่าจะรู้ทันต้นไม้นะ เล่นเอาใบเฉาไปเลย ตอนแรกยายพินพาเอาสแลน หนา50แล้วก็เอาบอนมาใส่ไว้เลยแล้วก็ทำตู้ให้ โหพอมาเห็นอีกที สงสารมากเลย ใบไหม้หมดเลย ขุนไก่จอมทัพทั้งหลายเนี่ยสู้ไอ้นี่ไม่ได้เลยจ้ะสู้แดดไม่ได้เลยหมดเลย สวยงามมากกะจ้ะ ใครบอกว่า ถ้าโดนแดดแดดดีๆแดดแรงๆบอนจะสวยไม่จริงจ้ะ ทดลองแล้ว พอจะแรกกับสีซีดหมดเลยกัดซีดเลย พอไปเอาสแลนเพิ่มอีก50หนาอีก50นะสีเริ่มมาแล้วจ้ะเนี่ย ถึงบอกช่วงนี้อากาศร้อนต้องเฝ้าระวังจ้ะ เฝ้าระวังบอนสี ร้อนมากไปเขาก็ไม่ค่อยชอบจ้ะ ร้อนเกิน พอได้สแลนสีถูกใจแบบหนาถูกใจปุ๊บดูสี แต่กระดาษไม่ดีนะจ๊ะกระดาษล่มไปกระดาษเป็นเขียวหมดเลยเขียวอึมครึมเลย จากที่เหลือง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 พอด่างมั่งนะพอได้แดดไอเนี้ย พอเอาสแลนออกให้บางให้หนาหน่อยกระดาษไม่มีสีเลยจ้ะ เป็นเขียวหมดเลย แต่บอนสีสีดีขึ้นจ้ะแจ่มขึ้นเยอะจ้ะ ปิดแล้วนะให้ดูแค่นี้นะ ไอ้นี้อวดไอ้นี้ต้นหนึ่งปะเดี๋ยวจะเข้าบ้านไปทำงานต่อไปผ่าบอนต่อละ อวดไอ้นี้ เจ้าพญานาหมื่น สวยจริงจ้ะ สวยสมชื่อเลยเจ้าพญานาหมื่น ให้มาดูเฉยๆว่าอันตรายมากกับแดดแรงๆอ่ะ อันนี้นางกากนาศูนย์ ยายพินว่ากากนาศูนย์นะสวยก็รากสดอีกนะ ความเป็นจริงแล้วอะ เพราะว่า นางรากสดอะ ก็สวยอยู่แต่ว่าเนี่ย อีเนี้ยมันมีสองตัวจ้ะบางตัวจะดำปื้อเลยเห็นไหมเนี่ย ยายพินได้มาตัวดำไม่สวยแต่นางกากนาศูนย์ยายพินว่าสีเขาจะสวยกว่า ทำงานผ่าบอนต่อให้มาดูเฉยๆว่าสำหรับคนที่ไม่มีตู้เนี่ยขุดเป็นแอ่งอย่างที่ยายพินบอกไงจ้ะ ขุดเป็นแอ่งเลย แล้วถามว่าบอนออกดอกบอนมีดอกเนี่ยเลี้ยงอยู่ในแอ่งได้ไม่ได้เนี่ยดู ดอกเนี่ย ดอกเบ้อเร่อเลย เขาก็สามารถอยู่ได้จ้ะไม่มีตู้อ่ะ ยิ่งไหลขาวไม้ด่างอะเลี้ยงไว้ในนี้อย่างสวยเลยจ้ะเลี้ยงไว้ในแอ่งในน้ำเนี่ย เขาชอบจ้ะ เขาชอบน้ำ แม่สาวน้อยแววมายุราอยู่ในนี้ก่อนนะจ๊ะเธอ เนี่ยยายพินก็เลี้ยงทิ้งไว้ในป่าอย่างเงี้ยนะ พอถึงเวลาก็เอาไปล้างหัวหัวเบ้อเร่อเลยที่อย่างที่เพื่อนๆเห็นน่ะคือบอนในป่าอย่างเงี้ยจ้ะ ไอ้นี่ออดิบวากิว บอนไม่จำเป็นต้องมีตู้จ้ะไม่มีตู้เขาก็อยู่ได้จ้ะแต่ถ้ามีตู้เขาก็สวยจ้ะ แต่ถ้าไม่มีตู้ก็อยู่ได้ เห็นไหม แต่พอถ้าบอนกระดาษด่างนี่พอได้ตู้ได้ใบหนาๆปุ๊บสีเขียวไม่มีสีด่างไม่ค่อยมีเลย ไปเลยหลุดโลกไปเลย เขาจะงามมากเลยจ้ะถ้าอยู่ในร่มอ่ะ อันนี้ไอ้นี่ซื้อมาใหม่ พุทธรักษาลายฟลอริดา พอได้ดินดีเขาแตกไวดีจังยายพินเพิ่งซื้อมายังประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ได้4-3หน่อละ โอ้แล้วออกศึกว่าป้ายอะไรอย่างนั้นล่ะเดี๋ยวพาไปดูหนุมานออกศึกของยายพินนะ สวยจริงปะมาเดี๋ยวหยิบมาให้ดูใกล้ๆจ้ะ